หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกระแทกน้ำนะครับยังมั่นอยู่ฮะกระแทกแล้วฮะกระแทกน้ำได้ไหมน้ำไปแล้วน้ำเป็นหนึ่งเมตรเลยน้ำที่นี่อะไรน้ำที่ชาวไปโอ้ยยยยปัญหาใหญ่

តែចុះគេត្រឹមធានឡើងដល់គូជែនមក